สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตามลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาหลุดสองหลุดสองครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ตามคือเก่าเนาะค่ะ คอลาวพัฒนาเด้อตำลาวแซ่บๆ ลาวพัฒนาวันนี้คัดเน้นๆนะคะ มีเลขวินและจับคู่มานะคะ ฟันขาดตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ สำหรับคอตำลาวเท่านั้นนะคะสำหรับคอตำลาวเด้อใครที่ไม่ชอบผ่านได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบผ่านได้นะคะเด้อ ใครที่ เป็นคอลาวพัฒนานะคะ ก็อยากได้ตัวเลขแม่นๆมาลงให้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่ทุกคนก็รู้แหละค่ะว่าลาวพัฒนามันจับทางยากเนาะค่ะชิดจะออกตัวใดก็ออกเนาะค่ะเนาะชิดจะออกตัวใดก็ออกมันจับทางยากอีหลีเด้อค่ะลาวพัฒนาบอกได้เลยเนาะ จับจับทางก็ถูกเนาะค่ะเลขเลข เลขม้าก็มีเนาะค่ะเนาะแต่จับจับคู่ไม่เข้าเด้อค่ะเด้อจับคู่มันบ่เข้าเนาะค่ะเนาะเลขของมาดามนะคะ มาดามคนสวยนะคะ มือนี้ขอให้เข้าเด้อเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ บ่เข้าก็ตามคือเก่าเนาะค่ะบ่ตามก็เข้าคือบ่ บ่เข้าก็ตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ถุงเงินพารวยบ่ค่อยได้ลงตัวเลขเด้อค่ะเด้อเพราะว่า เลขไอ้รัฐบาลไทยก็สิมาแล้วมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้เลยเนาะค่ะเนาะ ตอนตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้เลย เพราะว่าถุงเงินพารวยลงคลิปบ่ทันเนาะค่ะไม่สบายนะคะ เป็นเป็นไข้หวัดนะคะ เป็นไข้หวัดเนาะเสียงก็จะแหบแหบน้อยนึงเนาะค่ะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปสดนะคะ เป็นคลิปแห้งนะคะเด้อ เดี๋ยวมาตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ สามสิบ กันยา หกเจ็ด นะคะ เลขวิน เลขวินมีห้าคู่เด้อค่ะเด้อเลขวินมีห้าตัว คือถ้าถุงเงินพารวยเว้าอะค่ะ มันจะหายใจบ่บ่อิ่มเนาะค่ะเนาะมันจะเพราะว่ามันเป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ ก็เลย เว้าคลิป เว้าคลิปหลายบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ เลขวินนะคะ เลขวินมีศูนย์สองห้าเจ็ดแปดมีหามีหาโตเด้อค่ะเด้อ ถ้าเลขเพิ่นมีหาโตมันจะจับคู่ได้ สิบคู่ ถ้าหาโตจะจับคู่ได้สิบคู่ ถ้าหกโตจะจับได้สิบห้าคู่เนาะค่ะมื้อนี้ตัวเลขมีห้าโตเด้อค่ะเด้อ เลขวินมีศูนย์สองห้าเจ็ดแปดผู้ใดมักในนี่จับย้ำได้เลยเนาะค่ะเนาะใครชอบในนี้จับย้ำได้เลยนะคะ วิ่งฟันที่ห้าตัวเดียว วิ่งฟันที่ห้าตัวเดียวนะคะ <coughs> วิ่งฟันที่ห้าตัวเดียว จับคู่ให้นะคะจับคู่ให้ที่ใครสะดวกจดจดเด้อค่ะเด้อใจสะดวกจดก็จดได้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดสะดวกจดก็จดให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อัดคลิปดอกไม้ งามๆเนาะค่ะขอพอขอพรได้เด้อค่ะเด้อเนี่ยเลขไอ้โป๊ยเซียนเนี่ยค่ะให้เลขบ่อยเด้อค่ะโป๊ยเซียน ตัวดอกสีแดงเนี่ยค่ะให้โชคบ่อยมากเนาะค่ะเนาะให้โชคบ่อยมากนะคะถุงเงินพารวยเคยขอเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่เคยเอามาลงคลิปเนาะค่ะเพิ่งได้เอาตัวเลขมาลงคลิปตั้งแต่พุ่นกับบ่ไทยมีเวลาได้ไปขอเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนานะคะจับคู่ให้ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด เพิ่นฟันธงที่ห้าเด้อค่ะฟันธงที่ห้านะคะถ้าใครชอบหลักห้าก็มีสองห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดแต่ว่าเพิ่นวิ่งลูดเลยเด้อค่ะวิ่งลูดที่ห้า อันนี้เป็นเลขวินเพิ่นเนาะค่ะเนาะถ้าสายลูดสายสายลูดสายวิ่งเนาะค่ะเนาะฟันไปที่ห้าตัวเดียวเลยนะคะสายลูดสายวิ่งฟันไปที่ห้าตัวเดียว สายลูดสายวิ่งฟันไปที่ห้าตัวเดียวนะคะ เป็นตัวเลขของมาดามนะคะมาดามคนสวยนะคะขอให้เข่าเนาะค่ะเนาะมือนี้เนาะ ผู้ใดก็อยากลงให้ตัวเลขเข่าทุกคนเนาะค่ะแต่ว่าเลขตัวกลมๆเนาะค่ะไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้แคบเนาะค่ะเนาะถ่ายบรรยากาศ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะให้เบิ่งน้ำเนาะค่ะจาก จากสระน้ำที่บ่มีน้ำเลยเนาะค่ะเนาะฝนตกมือเดียวเนาะค่ะตอนนี้น้ำล้นเนาะค่ะเนาะน้ำล้นสระเลยเนาะค่ะ เลยถ่ายบรรยากาศลมลื่นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ใครที่สนใจนะคะอยากดูดวงหรือวางแนวทางตัวเลข ติดต่อมาได้เนาะค่ะเนาะ ดับเบิลยู แอล เค สอง สี่ หก ดับเบิลยู แอล เค สอง สี่ หก เด้อค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง แปด แปด เก้า สาม เขาก็บอกว่าให้เว้าได้ให้สิบนาทีเนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยก็บ่รู้สิเว้าอีหยังเนาะค่ะเนาะ จักสิเว้าแบบใดจังใดเนาะค่ะเออถ้าเบิ่งดวงนี่พอสิเว้าได้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะเว้าเบิ่งดวงเป็นชั่วโมงก็เว้าได้เนาะค่ะ ก็ตอบได้ถามได้เพราะเขามีคนโต้ตอบกันเนาะค่ะเนาะแต่มานั่งพูดบอกตัวเลขนี่โอ้ยจักสิเอาตัวใดมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเพราะว่าเว้าเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูดวงนะคะ ก็ทักมาได้สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนจริงๆอะถุงเงินพารวยอยากจะบอกหลายอยู่เนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับตัวเลขสี่ตัวท้ายหรือเกี่ยวกับการดูดวงแต่ว่าเขาบอกไปก็ย่านผิดกฎเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กลัวพูดไปแล้วมันมันผิดกฎอีหยังหลายๆอย่างเนาะค่ะ สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเนี่ยค่ะบอกได้หลายอย่างเลยนะคะบอกได้เลยว่าบอกได้หลายอย่างไม่ว่า เราติดขัดเรื่องอะไรนะคะเซ็นค้ำกู้ให้ใครนะคะตัวเลขบอกได้หมดเลย อนาคตข้างหน้าเราเป็นแบบไหนนะคะแต่ทุกอย่างนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขด้วยนะต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วยนะคะพฤติกรรมตัวของเราเองนะคะแต่ตัวเลขอะมันบ่งบอกได้ว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยจะรวยไหมนะคะจะได้ไหมแต่ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่รวยนะคะหมอแอลบอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่รวยตัวเลขบอกว่าเรารวยแต่เรานอนอยู่เฉยๆเงินก็หมดนะคะแต่ทุกอย่าง มันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะอย่างสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะมันเป็นเพียงแค่แนวทางว่าอ่ะเราต้องเป็นแบบนี้นะเราดูดวงเพื่อแก้ไขอะค่ะอย่างเกตกับสามเนี่ยค่ะบอกได้เลยว่าใครที่มีเกตกับสามติดกันเนี่ยให้สังเกตตัวเองนะ ใครที่มีสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนที่มีเกตกับสามติดกันเลยนะ เกตติดกับสามหรือสามติดกับเกตเนี่ยค่ะให้สังเกตตัวเองว่าชีวิตเป็นยังไงเหนื่อยไหมนะคะเหนื่อยไหมนะและเกตกับเก้าเนี่ยค่ะถ้าติดกันแล้วชีวิตเป็นแบบไหนเหนื่อยนะคะบอกได้เลยว่าเสียเงินเสียทรัพย์อุบัติเหตุผ่าตัดเนี่ยค่ะมันมันบอกได้นะคะ เกตกับสองเนี่ยค่ะชีวิตเหนื่อย เกือบเอาตัวไม่รอดแต่ก็รอดอย่างเงี้ยค่ะศูนย์กับเกตเนี่ยค่ะให้สังเกตป่วยบ่อยไหมนะคะอย่างศูนย์กับเกตเนี่ยบอกได้เลยว่าความตายรออยู่อย่างเงี้ยค่ะคือมันจะมีการเจ็บป่วย นะคะตัวเลขคือมันบอกได้แล้วทำแล้วบอกแบบนี้จะแก้ไขได้ยังไงแก้ไขได้นะคะคือ อย่างเรามีเกตกับสามติดกันเนี่ยค่ะก็พยายามอย่าไปเซ็นค้ำกู้ให้ใครเพราะเราจะไม่เหลืออะไรจะเหลือแม้แต่ตัวและกางเกงในนะคะบางทีไม่เหลือแม้แต่กางเกงในค่ะจะมีแต่ตัวเลยนะคะเซ็นค้ำกู้ให้ใครไม่เหลืออะไรเลย นะคะ อย่างเจ็ดกับสองเนี่ยค่ะเหนื่อยเอาตัวไม่รอดแต่ก็รอดมันเหนื่อยนะคะเหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอดเนี่ยค่ะอย่างใครมีแค่เลขเจ็ดตัวเดียว แต่เกตมันติดกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าเกตติดกับสี่เนี่ยค่ะให้ระวังเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลเอกสารให้ระวังนะคะ ให้ระวังเรื่องเอกสารเซ็นค้ำกู้อย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดกับห้าเนี่ยค้ำกู้นี่ให้ระวังเลยนะคะกู้ค้ำเนี่ยให้ระวังเลยถ้าเจ็ดกับห้าเป็นตัวเลขที่เสียหายหมดนะคะถ้าเจ็ดติดกับอะไรนะคะแต่ทุกอย่างมีวิธีแก้ไขพอเรารู้แล้วเนี่ยค่ะมันก็ทำให้ระวังว่าเออเราเซ็นค้ำกู้ให้คนนี้นะเราต้องระวังนะแบบนี้แบบนี้เนี่ยค่ะทุกอย่างมันบอกได้ มันจะบอกได้หมดเลยนะคะแต่ว่า ถ้าบางคนไม่ได้ดูนะคะไม่ได้ดู การดูดวงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายนะการดูดวงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เสียหายนะคะแต่เราดูเพื่อแก้ไข เราดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเราดูแบบนี้เนาะดูเพื่อแก้ไขดูเพื่อเป็นแนวทาง ถุงเงินพารวยกับเว้า เว้าหลายก็ เป็นหวัดเนาะค่ะเนาะเป็นหวัดมันก็จะอู้อี้อู้อี้น้อยนึงเนาะค่ะ เสียงก็จะอู้อี้อู้อี้กะทนฟังน้อยนึงเนาะค่ะเนาะพอให้ได้จบสิบนาทีเนาะค่ะเนาะพอจะได้จบสิบนาทีให้เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้เว้าได้สิบนาทีเนาะค่ะเนาะแปดนาทีเพิ่นว่ามันน้อยไปต้องสิบนาทีนะคะสิบนาทีขึ้นเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะขอให้มีโชคไปนำกันเนาะค่ะลาวพัฒนาวันนี้ขอให้สอบให้ผ่านนะคะสำหรับคอตำลาวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณขอบคุณและสวัสดีค่ะ